สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องช่างยนต์คนเก่งนะครับ ก็วันนี้ อขอใช้นามใหม่หน่อยแล้วกันนะครับ ก็ วันนี้ผมพามาเปลี่ยนไฟเลี้ยวที่ แก้มนะครับ ก็ของเจ้ารถ Ford นะครับ ที สี่ นะครับ Ranger นะครับ จะมีไฟเลี้ยวอยู่ข้างๆอย่างนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมาสอนนะครับว่าจะเอาออกยังไงนะครับอ่างั้นไปกันเลยแล้วกันนะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ ก็วิธีง่าย ๆเลยนะครับ สำหรับเจ้า Ford ตัวนี้นะครับ หาก หากทำตามผมไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมมีวิธีอื่นๆก็หรือบางท่านนะครับ ที่สงสัยก็ inbox มาถามได้นะครับ วิธีการเอาออกนะครับไม่ง่ายเลยนะครับ จับท่านี้นะครับ แล้วก็ดันถอยหลังไปนะครับอึ๊บเห็นไหมครับ ดวงไฟจะขยับได้ แล้วเราก็ทำการดึงออกนะครับ ดึงปุ๊บ เห็นไหมครับ แล้วก็ดึงดึงกลับมาท่านี้นะครับหลุดแล้วครับ เห็นไหมครับ ง่ายๆมากเลยนะครับ ก็วิธีการถอดหลอดไฟนะครับ ก็บิดซ้ายมือนะครับ นี่นะครับ จับที่ขั้วบิดซ้ายมือปั๊บ แล้วก็ดึงออกตรงๆ เห็นไหมครับ อ่า ดึงออกแล้วครับ เป็นเห็นหลอดไฟแล้วนะฮะ ก็วิธีการเปลี่ยนหลอดไฟคือดึงออกมา หลอดเสียบธรรมดานะครับ ก็ของซื้อของใหม่มาปั๊บใส่เลยเสียบปึ๊บ อ่าเสียบเข้าไปที่เดิมตรงๆเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็วิธีใส่ กลับไปให้สังเกตนะครับ จะมีเขี้ยวอยู่เห็นไหมครับ ก็เล็งให้ตรงนะครับ บิดขวามือเข้านะครับ นี่นะครับ ปึ๊บบิดขวามืออ่าทำการล็อก เท่านี้เองครับ อ่าแล้วก็ใส่ไปเหมือนเดิมนะครับ ก็ วิธีใส่ก็ใส่ข้างหลังก่อนนะครับ แล้วก็ดันกลับไปให้มันเลื่อนนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ แล้วก็ดันเข้า มันจะทำการดีดกลับมานะครับ อันนี้คือเรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ ง่ายไหมครับ ทำเองได้นะครับ ทุกคนนะครับ ก็เท่านี้ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าก็จบกันไปนะครับ กับการเปลี่ยนไฟเลี้ยวนะครับ ตรงแก้มนะครับ กับเจ้า Ford ที สี่ นะครับ สิบสอง วาล์วนะฮะ ก็ ยังไงก็วันนี้มา กันสั้นๆนะครับ ฝากพี่น้องนิดนึงนะครับ ก็ หากใครสงสัยอะไรก็ inbox มาถามแล้วกันนะครับ รถรุ่นอื่นนะฮะ ก็ ยังไงก็ฝากช่องด้วยแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ อ่าวันนี้ขอตัวก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ